สองสาขาเทคโนโลยีแห่งอนาคต
สาขาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้า
สาขาเทคนิคซ่อมตัวถังและสีรถยนต์ ไปดูกันเลย
สำหรับน้องๆนะครับที่เข้ามาเรียนในวิทยาลัยของเราครับก็จะมีสถานประกอบการในเครือนะครับรองรับในการฝึกงานนะครับทีนี้เราก็มีศูนย์บริการมิตซูนะครับเจียงนะครับแล้วทีนี้เรามาแนะนำจากผู้จัดการนะครับสาขาเพื่อที่จะแนะนำนะครับว่าถ้าน้องๆเข้ามาเรียนแล้วน้องๆจะได้อะไรออกไปจากที่นี่ครับ
ครับน้องๆมั่นใจได้เลยนะครับถ้ามาเรียนแล้วสามารถมาฝึกงานกับเราที่นี่นะครับอย่างมืออาชีพนะครับที่นี่เราให้บริการทางด้านการบำรุงรักษาช่วงล่างนะครับเครื่องยนต์นะครับแล้วก็ปรับตั้งศูนย์นะครับและถ่วงล้อ ไม่เพียงแค่นั้นนะครับมีเรื่องการประดับยนต์มาตรฐานสำหรับรถรุ่นใหม่นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของศูนย์ซ่อมตัวถังและสีได้เลยนะครับ ไปกัน
สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาเรียนที่ JBAC หนองคาย คุณจะได้สัมผัส ประสบการณ์จริง ที่ศูนย์บริการซ่อมตัวถังและสีรถยนต์มาตรฐาน เรามีเครื่องมือมาตรฐานให้นักศึกษาได้ใช้งานจริง ขั้นตอนการผสมสีและเทียบสีมาตรฐาน การเตรียมพื้นที่ได้มาตรฐาน ขั้นตอนการขัดเคลือบสีที่ได้มาตรฐาน เรามีห้องอบพ่นสีที่ได้มาตรฐาน
สาขาเทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้าครับเรามีศูนย์บริการที่รองรับการทำงานนะครับอยากให้ผู้จัดการแนะนำในส่วนของศูนย์บริการให้น้องๆได้ฟังนะครับ
ได้เลยครับสำหรับศูนย์บริการ บี วาย ดี ของเราครับเรามีเปิดพร้อมรองรับนักศึกษาฝึกงานอยู่ที่จังหวัดเลยนะครับแล้วก็อุดรธานีตรงนี้แล้วก็จังหวัดสกลนคร
ครับ ครับ
นะครับทั้งนี้นักศึกษาฝึกงานที่มาเรียนที่ JBAC กับเรานะครับจะได้ฝึกงานแล้วคุณจะได้ทำงานกับเราแน่นอนเดี๋ยวเชิญอาจารย์เข้าไปด้านในได้เลยครับ สำหรับศูนย์บริการรถยนต์ไฟฟ้าของเราก็จะมีพร้อมรองรับนักศึกษาฝึกงานนะครับไม่ว่าจะเป็นของการบัญชีการเงินนะครับแล้วก็สำหรับน้องนักศึกษาฝึกงานที่ต้องการสนใจทำงานเป็นที่ปรึกษาการขายเราก็มีรองรับเช่นเดียวกันสำหรับไม่ว่าจะเป็นไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยียานยนต์อย่างเดียวนะครับ สาขาวิชาอื่นเราก็พร้อมรองรับเหมือนกันเดี๋ยวเราก็ไปดูพื้นที่ชาร์จนะครับอยู่ด้านหลังศูนย์บริการได้เลยครับ
เชิญครับ และนี่อะไรครับผู้จัดการ
อันนี้เป็นเครื่อง บี ดี เอส สองพันหนึ่ง ครับอาจารย์ที่นักศึกษาฝึกงานจะได้ใช้งานจริงครับ
ครับเครื่องนี้คือเครื่องอะไรครับแล้วน้องๆนักศึกษาเราจะได้เรียนไหมครับ
อ๋อตัวนี้เป็นเครื่องเติมน้ำยาแอร์อัตโนมัติครับเขาจะทำการเติมน้ำยาแอร์แล้วก็แว็กระบบแอร์อัตโนมัติตัวที่เรากดสั่งการแล้วก็จะทำงานเองเลยครับผม
ครับผม
น้องนักศึกษาได้ทำแน่นอนครับ
อาจารย์ครับมีเครื่องมืออะไรบ้างครับเยอะแยะไปหมดเลย
อ๋อตัวนี้จะเป็นเครื่องมือป้องกันฉนวนทางไฟฟ้าครับเวลาที่เราซ่อมบำรุงรักษารถไฟฟ้าแล้วก็น้องๆนักศึกษาเข้ามาฝึกงานจะได้เรียนรู้แน่นอนครับ
ครับ
แล้วที่ JBAC หนองคายมีรูปแบบการเรียนยังไงบ้างครับ
สำหรับสาขาช่างยนต์ของเรานะครับก็จะมีการจัดการเรียนการสอนนะครับใน หลักสูตรนะครับก็คือระดับปวชแล้วก็ปวสครับถ้าเป็นปวชเนี้ยเราจะเรียนด้วยกันสามปีถ้าเป็นปวสเนี้ยจะเรียนด้วยกันสองปีนะครับหลักสูตรสำหรับปวชก็จะเราจะมีการฝึกงานหนึ่งปีแล้วก็เรียนในวิไลสองปีถ้าเป็นระดับปวสเราก็จะเรียนวิไลหนึ่งปีแล้วก็ฝึกงานหนึ่งปีนะครับสำหรับการฝึกงานก็จะมีรายได้ระหว่างเรียนนะครับแล้วก็ สถานประกอบการในเครือรองรับในการทำงานนะครับเวลาจบมาสำหรับน้องๆนักศึกษาที่จบม สาม หรือว่าม หก นะครับหรือว่าเทียบเท่านะครับสามารถที่จะสมัครเรียนได้แล้วนะครับได้ที่ JBAC หนองคายของเรานะครับในวันนี้นะครับขอให้มาสมัครกันเยอะๆนะครับ
จบจากที่นี่ไปทำงานกับเรา เรารอคุณอยู่